คุณรู้หรือไม่โควิดแพร่ไปได้ไกล 10-20 เมตร ถ้าออกกำลังกายนอกบ้าน ผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยของเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์เกี่ยวกับการแพร่กระจายของเชื้อโควิด ในขณะออกกำลังกายถ้าคุณวิ่งหรือปั่นจักรยานแบบเบาๆเชื้อโควิดจะแพร่ไปได้ไกลถึง 10 เมตร ถ้าปั่นจักรยานแบบเร็วๆเชื้อจะแพร่ไปได้ไกลถึง 20 เมตร การออกกำลังกายในที่สาธารณะจึงเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิดมาก จึงทำให้ตอนนี้ในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยได้ออกมาตรการห้ามออกกำลังกายในที่สาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กักตัวอยู่บ้านจะสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างไรดีมีอุปกรณ์ตัวเดียวเอาอยู่สร้างภูมิคุ้มกันให้ทุกคนที่ได้ขึ้นไปกระโดดเพราะช่วยเปิดต่อมน้ำเหลืองออกซิเจนสูบฉีดไปที่ปอดสมองหัวใจ ฟื้นฟูเซลล์ 37 ล้านล้านเซลล์